ใช่
นะคะ
ใช่ใช่นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เดลิเวอรี หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Robinhood เนี่ยไม่ไปต่อแล้วนะคะ หลายคนก็เสียดายแต่ดูเหมือนกับว่าจะยังสามารถไปต่อได้ เพราะว่า SCBX เนี่ยได้ขายหุ้นทั้งหมดให้กับบริษัทยิบอินซอยถึง 2,000 ล้านถูกไหมคะพี่ต้อม
นั่นน่ะสิครับก็โอ้โห 2,000 ล้านเลยนะหลายคนก็เลยถามว่ายิบอินซอยซื้อไปทำอะไรเนี่ย
เยอะมาก
2,000 ล้านตกลงยิบอินซอยเนี่ยจะทำธุรกิจส่งสินค้าเหรอจะทำธุรกิจ Delivery เหรอนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเมื่อวานนี้ซึ่งก็คือวันที่30กันยายน2567บริษัท SCBX จำกัดมหาชนนะครับกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของประเทศไทยเนี่ยลงนามขายหุ้นทั้งหมดของบริษัท Purple Venture นะครับจำกัดซึ่งเป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน Robinhood นะครับก็ขายให้กับใครขายให้กับกลุ่มยิบอินซอยมูลค่า 2,000 ล้านนะแล้วก็ 2,000 ล้านเนี่ยชำระเงินทันที400 ล้านที่เหลือ 1,600 เนี่ยนะครับจะมีการผ่อนจ่ายตามผลประกอบการจนกว่าจะครบตามจำนวนนะโดยคุณอาทิตย์นันทวิทยาคนนี้เป็นประธานเจ้าที่บริหารของ SCBX นะครับออกมาให้ผลในการขาย Robinhood ให้กับยิบอินซอยนะครับแล้วก็พันธมิตรของยิบอินซอยคือเขารวมกันนะครับยิบอินซอยเนี่ยเป็นหัวหอกนะครับเป็นผู้นำกลุ่มแล้วก็นำอีก3รายเนี่ยนะครับเข้ามาซื้อนะคุณอาทิตย์ท่านบอกว่ายิบอินซอยเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ solution เทคโนโลยีแบบครบวงจรแล้วสำคัญที่สุดก็คือว่ายิบอินซอยมีเจตนารมณ์ที่จะนำพา Robinhood เนี่ยให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปนะเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคร้านค้าแล้วก็บรรดาไรเดอร์ผู้ส่งอาหารนะครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วก็คือว่า SCBX จึงตัดสินใจขายให้กับ Robinhood ในขณะที่คุณมรกตยิบอินซอยท่านนี้เป็นประธานเจ้าที่บริหารบริษัทยิบอินซอยจำกัดนะครับก็บอกว่าแหมเล็งเห็นถึงศักยภาพในการให้บริการส่งอาหารของ Robinhood ที่มีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งมีคุณภาพไรเดอร์สุภาพให้บริการรวดเร็วมีรากฐานที่ดีมีโอกาสที่จะพัฒนาเพื่อต่อยอดให้แข็งแกร่งมากขึ้นเป็นแพลตฟอร์มสัญชาติไทยที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนกับร้านค้าและเศรษฐกิจของประเทศไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่ามีร้านค้าบนแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับและจากการที่ Robinhood ถูกขายต่อยิบอินซอยเนี่ยนะครับคือไม่ได้ปิดตัวลงเนี่ยตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้ลูกค้ายังคงสามารถใช้แอปพลิเคชัน Robinhood ได้อย่างต่อเนื่องตามปกติต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวระหว่าง SCBX กับยิบอินซอยอย่างที่เรียนเนี่ยนะว่าจริงๆแล้วโอ้ยิบอินซอยจะซื้อธุรกิจนะ 2,000 ล้านเนี่ยส่งอาหารเนี่ยเอาไปทำอะไรนะคงไม่ใช่ส่งอาหารอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ ยิบอินซอยเนี่ยครับเขากำลังทำอะไรอยู่เอาเป็นว่าย้อนกลับไปดูหน่อยแล้วกันไปเปิดปูมให้หน่อยนะครับบริษัทยิบอินซอยจำกัดนะครับของตระกูลยิบอินซอยเนี่ยนะครับ TOPNEWS เนี่ยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเป็นสาแหลกทางสายคุณแม่ของนายกเศรษฐาทวีสินนะยิบอินซอยเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลในประเทศไทยเนี่ยเมื่อปี 2473 ทุนจดทะเบียนขณะนั้น 150,000 บาท ถามว่า 150,000 บาทตอนนั้นเยอะแค่ไหน เอาเป็นว่าในยุคนั้นเนี่ยในยุคสงครามเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ1 สตางค์นะพลตำรวจเนี่ยนะครับพลตำรวจเนี่ยนะครับได้รับเงินเดือนเดือนละ4 บาทนะ150,000เนี่ยมันเยอะไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นของยิบอินซอยตอนนั้นเนี่ยมีอยู่7คนนะครับก็คือมีคุณยิบอินซอยนะเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งหลักนะเริ่มดำเนินธุรกิจจากการค้าแร่การนำเข้าน้ำมันรถแทรกเตอร์รถบรรทุกตะเกียงเครื่องเขียนกล้องถ่ายรูปการประกันภัยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือยิบอินซอยเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกในการค้าปุ๋ยเคมีในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกนะครับตั้งแต่ปี 2489 โน่นนะกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ทำการค้าเรื่อยมายังไม่เลิกนะปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 98 แล้วมั้งนะครับปัจจุบันยิบอินซอยมีบริษัทในเครืออยู่ 9 แห่งครอบคลุม 4 ธุรกิจนะครับก็คือเป็นนะครับมีธุรกิจ IT Digital Solutions นะครับมีธุรกิจ High Technology มีธุรกิจ Trading and Manufacturing นะครับมีธุรกิจ Insurance Broker นะครับมีศูนย์บริการกว่า 32 แห่งทั่วประเทศรวมทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีพนักงานปัจจุบันประมาณสัก 1,900 คนนะครับโดยขณะนี้เนี่ยยิบอินซอยเน้นให้บริการลูกค้าในกลุ่มธุรกิจการเงินและการธนาคารการโทรคมนาคมสุขภาพ พลังงานเน้นไปในกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยการนำเทคโนโลยีจากพันธมิตรแต่ก็เป็นเช่น HPE AWS Google NetApp Net App นะครับแล้วก็ Trend Micro มาให้บริการลูกค้านะอย่างเช่นนะครับก็คือเป็น Cloud นะครับ Cloud and Infrastructure Modernization นะครับมี Cyber Security มี Digital Business Solution มี Data and Analytics Solution แล้วก็มี Financial and Banking Service นะครับอันนี้ไงนะครับแล้วก็บอกในอนาคตเนี่ยยิบอินซอยบอกว่าจะมีธุรกิจด้าน Clean Energy แล้วก็ Smart Agri-Tech Solution รวมทั้ง Nano Biotechnology เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับปัจจุบันนี้ทุนจดทะเบียนของยิบอินซอยอยู่ที่220 ล้านบาทนะครับผลประกอบการในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาก็คือมีกำไรมาโดยตลอด 64 เนี่ยกำไร 166 ล้าน 65 เนี่ยกำไร 11 ล้านกำไรน้อยหน่อยนะครับปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือกำไรอยู่ที่ 129 ล้านณสิ้นปี 2566 เนี่ยยิบอินซอยมีมูลค่าทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 5,200 ล้านแต่มีหนี้สินนะครับอยู่ที่ 3,800 กว่าล้านนะครับการเข้าซื้อแพลตฟอร์ม Robinhood ในครั้งนี้เนี่ยจึงไม่ได้เป็นธุรกิจที่แปลกแยกออกมาจากธุรกิจหลักของยิบอินซอยเพียงแต่ว่า Robinhood เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยแล้วก็จะจัดตั้งขึ้นมาช่วยคนไทยในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยครับมันขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะดังนั้นการที่ยิบอินซอยบอกว่าจะพลิกฟื้นธุรกิจโรบินสันของ Robinhood ท่านโทษให้กลับขึ้นมาเป็นบวกกระทั่งสามารถจ่ายเงินส่วนที่เหลือได้อีก 1,600 ล้านบาทให้กับ SCBX และมีกำไรเป็นของตัวเองเนี่ยครับอันนั้นต้องดูและต้องให้กำลังใจกันแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือตรงนี้น่าสนใจว่ายิบอินซอยเนี่ยนะครับคงไม่ได้ซื้อ Robinhood ไปเพื่อที่จะทำธุรกิจส่งอาหารเป็นหลักกระมังครับน้องหมิวครับ
กันอยู่ใช่ไหม
2,000 ล้านไม่รู้ซื้อไปทำอะไรนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะคะอีก
นั่นน่ะสิ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ